ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรเชิญไปชมกันได้เลยนะครับวาลัคเป็นปีศาจตนที่หกสิบสองในแดนนรกครองตำแหน่งเกรทเพรดซิเดนท์คุมแดนตะวันตกมีสามสิบพยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชาวาลัคจะปรากฏกายในร่างของเด็กน้อยที่น่าสงสารมีปีกของเทวดาขี่มังกรสองหัววาลัคจะให้คำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ซึ่งเขาจะพบที่ซ่อนของงูพิษและส่งให้กับนายผู้เรียกซึ่งมันจะไม่ทำอันตรายต่อเจ้านายของตนทำให้นายพบกับงานที่ดีมีเพื่อนที่เห็นอกเห็นใจและมอบเลขนำโชคให้วาลัคเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและบินได้เร็วมากๆจนตาแทบมองไม่ทันชอบเดินทะลุกำแพงเวลาไปไหนมาไหนวาลัคจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเดือนมกราคมในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของวาลัคหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับถ้าหากท่านใดชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ